ตอนนี้ช่างทองกำลังขูดน้ำยานะคะ ขูดน้ำยาที่เคลือบอยู่ในลวดทองแดงนะคะ เพื่อเราจะบัดกรีหัวสายนะ ตอนนี้กำลังจะต่อหัวสายแล้วนะคะ
อันนี้ก็จะต่อหัวสายนะครับ
เป็นมอเตอร์เครื่องปั่นไฟ 7.5 กิโลวัตต์นะคะ
อันนี้ก็มาต่อสาย ตรงนี้ก็ได้ขูดไว้ แล้วนะครับ ก็จะ ดึงให้ตรงนะครับ ต่อเสร็จก็จะบัดกรีนะครับ นี่นะแล้วก็
นะคะ
พอต่อ โปนที่1โปนที่2ต่อแล้วโปนที่3นะครับโปนที่3โปนที่3ก็ โคกอยู่ไหนโคกอยู่นี้นะครับ โปนที่3ก็ แล้วก็ขูดนะครับ อย่าให้มันหล่นลงในตัวมอเตอร์นะ อันนี้ก็ได้ขูดไว้ แล้วนะครับ แล้วก็มาขูดนิดหน่อยขูดให้ดูนะครับ
ขูดต้องขูดให้ละเอียดนะคะ เพื่อให้หน้าสัมผัสเขา
ครับ
ถึงกันนะ ต้องขูดแบบละเอียดนะคะ ช่างทองได้ขูดไว้แล้วเป็นบางส่วนเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะคะ
ก็ได้ขูดไว้แบบ สมบูรณ์แล้วแหละ ตอนนี้ก็มาขูดให้ดูในคลิปนะครับ นะครับก็โคนที่4ก็เรียบร้อยนะครับปลอกสายใส่แล้วนะพอเชื่อมบัดกรีก็จะดึงเข้ามาแบบนี้นะครับ พัน กระดาษกาวเซฟตัวนี้ก็เป็นสายออกนะครับ สาย เอาพุตนะครับ220นะครับ220โวลต์นะครับ นี่ก็ได้ขูดไว้แล้ว
ก็ถ้าใครจะชมรายละเอียดเยอะกว่านี้ก็ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายทำให้ดูแบบละเอียดเลยจ้า